วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าและการวางเป้ามือถือรุ่น Redmi แพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด และการวางเป้าแบบ
Chasing cheese like I'm that mouse.
รับรองว่าท่านผู้ชม
I don't need a bitch for a rebound.
หัวร้อย
Bounce back quick, now I'm recharged.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่ช่อง mark tv ครับวันจะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ เป็นการสอนวางเป้ายิงหัวนะครับ
Okay.
ก็เราจะมาสอนวางเป้ามือถือรุ่น Redmi นะครับแพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุดนะครับคนก็เราจะมาดูกันนะครับว่าการลากหัวและการวางเป้าแบบละเอียดนะครับ เราจะมาเน้นที่การวางเป้านะครับ เพราะว่ามีส่วนสำคัญในการเล่นมากนะครับ แล้วก็จะมีดูการตั้งค่านะครับว่าปรับมองรอบหรือปรับการตั้งค่าความเร็วต่างๆยังไงนะครับคน ก็ก่อนจะดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง เจ็ดพัน ซับด้วยนะครับคน ก็พอดีนะครับอ่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำคลิป Free Fire นานนะครับ เพิ่งทำคลิปนี้คลิปที่สองนะครับ คนต่อจากคลิปที่แล้ว ก็รับรองนะครับชวนว่าจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับคนก็สำหรับการตอบสนองนะครับ คนมองรอบนะครับ คนแนะนำให้ปรับประมาณ เก้าสิบ นะครับคนลองเลื่อนดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอันนี้คือผมแนะนำนะครับไม่ปรับ
Okay.
ดี พี ไอ เลยนะครับคนเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นแบบไม่มี ดี พี ไอ แล้วก็ไม่ได้เปิดความเร็วหน้าจออะไรนะครับสำหรับมือถือเล่น Redmi นะครับ ก็ปรับตั้งค่าไม่ต่างจากอย่างอื่นนะครับอ่าแนะนำมองรอบ เก้าสิบ กล้อง Red Dot เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ scope คูณสองนะครับ คนปรับประมาณ หกสิบ นะครับ scope คูณสี่นะครับ คนปรับประมาณ ห้าสิบ นะครับลำกล้อง sniper นะครับ คนปรับประมาณ สี่สิบ นะครับโมสลานะครับ ถ้าใครที่ไม่เล่นให้ปรับศูนย์ตัวใครได้เล่นนะครับ ปรับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ต่อไปนะครับสำหรับตัวช่วยเล็งนะครับ คนก็แนะนำให้เปิดปกตินะครับ แล้วก็ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ เป็นอาวุธด่วนก็ให้เปิดปกติเลยครับ reload ด่วนอะไรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมัวสลัดก็ให้เปิดนะครับคน อ่านี่มีคนเชิญมาโอ้นะครับคนก็อ่ามัวสลัดตรงนี้นะครับ ก็อ่าแนะนำให้ อ่าเปิดไปเลย เปิดให้หมดเลยครับคนพวกโหมดวิ่งอะไรเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็ระบบตัวช่วยโยนไอวอลนะครับ ก็ให้เปิดไปเลยนะครับ ส่วนโหมดวิ่งนะครับ คนก็ทั่วไปลาบสมแล้วแต่นะครับคน อ่าต่อไปเทคนิครับเป็นค่าเริ่มต้นคีฟีดเป็นแบบเดิมนะครับ สาระความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับคน เอฟเฟกต์คลาสสิกมืดเพื่อแสดงเลื่อนนะครับ ก็เปิดแบบไหนก็ได้นะครับอ่าต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูการตั้งค่าปุ่มกันนะครับคน ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับคนก็จะปรับแบบไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับ เราจะไปดูสิ่งที่อ่ามีส่วนสำคัญในการลากหัวด้วยอีกอย่างนึงครับ หรือว่าเป็นการ ในการเล็งการอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ครับปุ่มยิงนะครับ ปุ่มยิงขวาผมแนะนำนะครับ ปรับประมาณ หกสิบห้า นะครับ ของผมปรับ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็แนะนำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับก็ปุ่มนั่งนะครับคนแล้วก็ปุ่มสับปืนด่วนด้านบนนะครับ เป็นปุ่มกระโดดนะครับคนมีปุ่มไอวอลอยู่ด้านบนด้านบนซ้ายนะครับคนแล้วก็มีปุ่มยิงซ้ายนะครับ อยู่ข้างๆไอวอลเลย แล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับ ส่วนด้านล่างมันจะมีปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บของอัตโนมัติกันนะครับคน ก็เราจะไปดูการเก็บของจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าการเก็บของส่วนใหญ่มันจะมีแค่แบบช่วยให้เราเก็บเร็วขึ้น หรือว่าช่วยให้เราเก็บของที่เราเก็บไม่เป็นนะครับ หรืออยากให้มันอัตโนมัตินะครับคน ก็ต่อไปนะครับกราฟิกเลยนะครับคนสำหรับระดับสูงแนะนำนะครับ ปรับเป็นทั่วไปนะครับคนถ้าใครเล่นไม่ไหวนะครับ ถ้าใครเล่นไหวก็เปิดศูนย์มาเลย เปิดแบบขั้นสูงไปเลยหมดเปิดหมดเลยก็ได้นะครับคน ก็ต่อไปนะครับ ระบบสั่นนะครับ แนะนำก็ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับ ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับคน อ่าประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการตั้งค่านะครับ มานะครับในเกมนะครับสำหรับการอ่าเราจะมาลองวางเป้าดูนะครับ นี่เปิดมาปุ๊บโดดยิงนะครับ เราซื้อปืน Desert แล้วก็ปืนอันนี้ครับ เอ็ก เค นะครับคนอ่าเราก็บวกกับว่าเราใช้ปืนนี้ครับคน จะมีปืนอ่า เอ็ก เค แล้วก็ Desert ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือว่าปืนลูกซองควงนะครับคน ก็เราลองยิงดูนะครับคนลักษณะการวางเป้านะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ คือผมแบบว่าอาจจะไม่เล่นนานแต่กลับมาเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ การวางเป้ายิงหัวนะครับ แพทใหม่ล่าสุดที่เราอัปเดตมาครับ มันก็ยังยิงหัวง่ายเหมือนเดิมนะครับคน ก็ลักษณะการว่าละวางเป้าก็ตามนี้นะครับพอด้านข้างลากขึ้นอ่าครับคนก็ติดหัวง่ายนะครับ ลองยิงดูนะครับคนปุ๊บนะคนก็ยังคงติดหัวง่ายนะครับ สำหรับคลิปแนวนี้นะครับก็อ่าอ่าสำหรับ Free Fire นะครับจริงๆแล้วการลากนะครับลากง่ายมากนะครับ แค่เป้าบนซ้ายลากขึ้น แล้วก็แบบลากพอดีพอเหมาะนะครับ ถ้าลากแรงเกินไปก็อาจจะเลยหัวนะครับ ลากเบาเกินไปก็อาจจะติดตัวนะครับคน ก็การวางเป้านะครับ ยิงนะครับคนก็อันนี้คือเราโดดสับปืนตามปกตินะครับ อาจจะยืนเล็งตามตามปกติก่อนแล้วค่อยฝึกฝึกในการวางเป้าต่างๆก่อนนะครับคนแล้วก็ค่อยไปฝึกในการโดดพลิ้วๆนะครับ ก็คือใช้ปุ่มสับปืนด่วนตัวเป็นตัวช่วยในการสับปืนปืนคู่อะไรต่างๆครับ ก็สำหรับการวางเป้าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการโหมดจับเวลาซ้อมยิงครับ นี่ลองยิงนะครับ นี่เหมือนศัตรูยืนนิ่งๆนะครับ แล้วก็ลองยิงดูนะครับปุ๊บเราลองยิงดูอ่าเราใช้ปืน Desert หรือว่าปืนนัดเดียวนะครับ นี่ยิงเห็นไหมติดหัวนะครับคนเราลองยิงเป้าจริงนะครับคนปุ๊บนะครับเป้าด้านข้างลากขึ้นปุ๊บนะครับคนติดหัวง่ายนะครับ โดดสับปืนตามปกตินะครับรอจังหวะแล้วก็ยิงค่อยๆลากนะครับ ลากให้แม่นก่อนนะครับ แล้วค่อยอ่าโดดให้พลิ้วๆอะไรเนี้ยค่อยมาฝึกที่หลังนะครับคนเล่นให้ชำนาญก่อนนะครับคนลองวางดูครับคนลองโดดยิงปุ๊บ นี่สับปืนดูโดดยิงปุ๊บนี่ลากอย่างนี้นะครับคน ปึ๊บเห็นไหมครับคนก็เห็นไหมครับเข้าหัวจริงๆนะครับติดหัวง่ายนะครับคน ก็ลองลากดูนะครับคน อ่า ตามนี้นะครับคนก็หัวเดียวโชว์เดียวนะครับคนด้านล่างนะครับยิงดูปุ๊บเห็นไหมครับคนก็เข้าหัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่าจริงๆนะครับลักษณะการลากก็ให้แนะนำให้ฝึกเล่นเป็นเป็นเป็นประจำนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวช่วยเสริมเช่นการปรับ ดี พี ไอ หรือปรับความเร็วหน้าจอนะครับสำหรับแต่ละเครื่องมีทุกเครื่องนะครับยกมีทุกเครื่องนะครับใน ในรุ่นมือถือต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นในคอมก็ใช้ลักษณะการวางเป้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคน ก็จริงๆแล้วการวางเป้ามีบางนะครับคนสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับคนก็สำหรับใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์ Free Fire มือถืออะไรต่อหรือว่าอยากจะให้ทำแนวไหนนะครับก็อย่าลืมเม้นนะครับคน อาจจะทำคลิปแบบอื่นบ้างนะครับไม่ได้ทำแค่ Free Fire นะครับก็มีมานี่ครับคนบ๊ายบายครับทุกคน
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change. R P G, we gonna win. Spending this cash and run to the back, we can do the shit all again.
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change. R P G, we gonna win. Spending this cash and run to the back, we can do the shit all again. They all in the front, they showing me love. Them bitches, they bought they friends. Got racks in my pants and ten in my hands. Look how long I wait for this.